กัดทำไม กัดผ้าทำไม แล้วน้องเดินมาทำไมก่อนนะ คือแบบ <laughs> มันแย่งกัน <laughs> ไปแล้ว เอาปอบไปกัดนะ <laughs> จะไปกัดไหน <laughs> มันสกปรกอยู่นะเนี่ย มันก็เหม็นอยู่นะเนี่ย ที่นอนหมาเนี่ยมันก็เหม็นอยู่นะ กัดเองไม่ได้ ใหญ่สมกับ ต้องเอามาฟาดอยู่นะ หมากตัญญู นี่คาบเต็มปากเต็มคำเลย คาบมือแม่ ไปอีกละ อ้วน คาปู <laughs> รับรู้นะ ก็ดี แต่ว่าไม่สนใจ คาปู คาปู <laughs> บวกใบพัดเหมือนกัน มึงคิดจะหันหน้ากลับมาไหมเนี่ย คาปู หันหน้ามาสิ คาปู หยิ่งจังเลย หันหน้ามาสิ คาปูครับ คาปู เออ ก็นึกว่าไม่ได้ยิน ก็นึกว่าหูทวนลม น่ารัก โอ้ คาปู เจ็บตาเหรอลูก ทำไมมีน้ำตาเนี่ย โอ้ย น้องก็วุ่นวายอย่างเงี้ย โอ้โห ครับ ครับ คาปูกลายเป็นหมามีปมเลยอะ ไม่กล้าออกหน้าบ้านเลย โดนเขากัดจนหงอไปเลยอะ ออกหลังบ้าน เข้าหลังบ้าน โอ้ หมาแม่ หมามีปมซะแล้ว ผู้ชายอกสามศอกนะลูก เฮ้ย เสียงมะพร้าวหรือเปล่าวะ ก็แปลกๆ เสียงมะพร้าวร่วงแหละ หรือเปล่า ใช่ไหมคะ ปูว่าไหม ไม่กล้าไปดูเลย นี่ไปแล้ว คาปูใช่ว่ามะพร้าวไหม มันเสียงแปลกๆอะ โจรเหรอ เนเน่ มีอะไรลูก หึ มะพร้าวเหรอ หรือว่าโจร โจรมาหลังบ้านเหรอ ใช่ไหม มะพร้าวเหรอ เก่งจังเลย เนเน่ไม่กลัวอะไรเลยเหรอลูก ไปฉายเดี่ยวเลยอ่ะ พี่ไม่ไปด้วยก็ไปคนเดียวเลย โอ้ ทำไมเก่งจังเลย ลูกสาวบ้านนี้ทำไมมันห้าวจังเลยวะ ไม่กลัวอะไรเลยวะ เออ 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 อะไร มีให้อ่ะ โอ้ย หมากระโดดใส่ขาแม่อะ มันไม่คิดว่าแม่นั่งอยู่ตรงนี้เลยเหรอวะ อยากกระโดดกระโดดขึ้นน่ะ ฮะ กระโดดเอาผ้าอันนี้น่ะ แล้วเมื่อกี้แม่ชูอันนี้ขึ้นแล้วมันก็เห็นใช่ไหม มันก็โดดเลย มันก็ไม่คิดว่าแม่อยู่ข้างหน้า ไม่คิดเลยว่า ไม่คิดเลยว่าจะกระโดดโดนเรานี่มันยังโดนทำโทษแบบนั้นแหละ โดนหอมแก้ม โดนหอมแก้มเลย ไปดู โดนหอมแก้ม หอมแก้ม แต่เราลูกไม่เหนื่อยอะ ไม่ต้องเล่นบอกแล้วมันใยสังเคราะห์สงสาร สงสารมันหน่อยเนี่ย ดูสิทุกคน เบาะแม่ทำมาดีๆเนี่ย เนี่ยสภาพ <laughs> เบาะมันเหลืออยู่แบบนี้เนี่ย เน่าๆเละๆเนี่ย เพราะว่าใยสังเคราะห์มันหายไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยยังไม่มีใยสังเคราะห์เหลืออยู่เลยเนี่ย ไม่มีความนุ่มแล้วเนี่ย นุ่มเหลืออยู่แค่เนี้ย แล้วมันรักดีไหมเนี่ย มันสมควรไหมเนี่ย แม่เย็บกับมือมันเหลือสภาพแค่เนี้ย แล้วมันยังจะกัดต่ออีกเนี่ย ให้มันนอนพื้นเย็นๆไปเลยดีไหม ไป เน่เน่ ตีมันซะบ่ ไม่เลี้ยวอยู่ใส่วะ ที่ตานะแม่เลี้ยวมาสิ ตีเน่เน่สิ หมาไม่รักดีเหรอ ไม่รักดี มันยังจะ ยังจะคาบกลับมาอีก คิดว่าเล่นกับมันนะเนี่ย เล่นก็เล่น เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เล่นบิ๊บบิ๊บกันเลยเนาะ บิ๊บบิ๊บแล้วหายไปไหน มากกว่าบิ๊บบิ๊บ นอกจากจะ วิ่งเก็บของแล้วยังกัดได้ด้วย กัดแบบเนี้ย จึ๊บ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  ชอบมาก บ้าพลัง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะทุกคน จับตาดูให้ดี หนูเน่เน่จะทำให้ดู วิธีการเล่นผ้าเน่า กัดโดนมือแม่ จะกัดตั้งใจกัดให้โดนมือเลย ไม่พอใจ คือไม่ได้ว่าอยากจะแย่งจากเรานะ คือแค่อยากจะดึงแบบเนี้ย ว่าเราไม่เล่นด้วย ก็เอาเข้ามาให้ <laughs> กัดโดนมือ เริ่มโมโหแล้วนะ มันชอบให้ต่อสู้อะ ชอบให้แย่ง เดี๋ยวเมมจะเต็มแล้วนี่ไปเลยออกไปออกไปไป ไปไปไปเดี๋ยวนี้ ไป เหยียบขาฉัน ขับผู้จัดการมาเลย โอ้ ขาจะหัก เอาเลย เอาเลย เต็มที่ เต็มที่ เต็มที่เลย